อ้อมพิยดาโดนจับตามองแยกอยู่กับสามีแห่จับตามองแยกกันอยู่จริงไหมผิดสังเกตเรื่องลับกับสามีเปิดประโยคเด็ดอ้อมพิยดาพูดแล้วหลังโดนจับตามองไม่ได้ทำสิ่งนี้ด้วยกันแล้วพอช่วงหลังๆมานี้อดีตนางเอกดังและผู้จัดการละครมือขึ้นของช่องสามอย่างอ้อมพิยดาไม่ค่อยลงรูปคู่กับสามีอย่างอาสราจุฑารัตนกุลให้เห็นเลยจึงไม่วายโดนชาวเน็ตจับผิดเรื่องความห่างแถมยังลือกันไปอีกว่าคู่นี้แยกกันอยู่หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้จัดการละครชื่อดังเผยว่าเพิ่งรู้ตัวว่าคนเข้าใจผิดว่าแยกกันอยู่กับสามีเลยลงรูปคู่ในรอบเกือบปีพอสังเกตในอินสตาแกรมถึงรู้ว่าไม่ได้ลงรูปคู่กันนานทั้งๆที่จริงๆอยู่ด้วยกันมานานสิบสี่ปีแล้วต่างคนต่างทำงานก็เลยลงแต่รูปงานเป็นหลักกับรูปลูกสาวส่วนพี่อาร์ตเองก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยแต่ยังใช้ชีวิตคู่ปกติราบรื่นดีหมายเดียวกันคือลูกเรารักลูกมากเลยไม่ค่อยทะเลาะกันไปไหนมาไหนก็ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกตลอด